สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lili One Channel นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ วันนี้นะลี่ยังอยู่ที่เบอรี่สวนนนท์เบอรี่นนท์นะคะ นี่ทุกคนดูข้างหลัง วัชพืชเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ถอนวัชพืชออกไป แล้วก็จะมาคลุมด้วยฟางนะคะ เพื่อลดวัชพืชนะ ก็ความหนาของการคลุมเนี่ยก็อาจจะประมาณสักสองนิ้วนะคะ เพื่อให้แดดอ่ะไม่ส่องลงไปนะคะ แล้วก็พวกวัชพืชนะคะ จะได้ไม่มีแสงในการสังเคราะห์แสงแล้วก็จะเติบโตขึ้นมาแบบเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะ ทุกคน <laughs> อ่าเดี๋ยวไปดูนะวันนี้เราทำอะไรกันบ้างนอกจากคลุมฟางนะ นี่ตอนนี้เพื่อนกบก็กำลังถอนวัชพืชนะคะ
ถอนเสร็จแล้วเราไม่ได้ทิ้งนะ เราไปทำปุ๋ยหมักได้ค่ะ
นี่ทำยังไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวใส่ไอ้น้ำหมัก น้ำหมักต่างๆที่เราหมักไว้อะค่ะ เข้าไปช่วยย่อยสลายพวกอินทรีย์วัตถุในถุงเนี่ย แล้วก็ในดินที่มันติดเข้าไปเนี่ยปลายรากนี่มันจะมีจุลินทรีย์อยู่แล้ว
อ่างั้นเดี๋ยวไว้
อืม
เดี๋ยวไว้เราทำคลิปเนาะ
อืม ใช่
แล้วเดี๋ยวติดตามนะคะ โอเค เดี๋ยวขอทางนี้ก่อนละกัน
อ่า
ที่เมื่อกี้ที่พวกเราทำกันนะคะเนี่ยเห็น
เนี่ยเมื่อกี้เราก็เอาไม้เอาไม้ค้างเนี่ยค่ะไม้ปัก
ก้านไม้ไผ่
เป็นหลักให้มันยึดเพราะว่าที่นี่ลมแรงด้วยค่ะ แล้วอย่างนึงเป็นไม้เลื้อยเนาะมันก็จะยาวไปแบบเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรให้มันเกาะเลยมันก็จะละเกะละกะอันนี้เพื่อความเป็นระเบียบของต้นเขาด้วยนะคะ เนี่ยเราก็จะมาปักให้มันเนี่ย มีค้างให้มันแข็งแรง ลมมาแรงๆเราจะได้ไม่กลัวว่ามันจะหักหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็วันนี้ที่สำคัญเลยต้องกำจัดหญ้าแปลงนี้ออกให้หมดเพื่อที่จะคลุมฟาง ดูดิ
ค่ะ
เราปล่อยให้มันเติบโตจนแบบว่า <laughs> แล้วอันนี้เมื่อคืนฝนเพิ่งตกนะคะถอนง่ายเห็นไหมถ้าเราถอนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ เวลามันขึ้นมาใหม่มันก็ขึ้นยากหน่อยแต่ถ้าเราตัดอะรากมันยังอยู่ข้างบนใช่ไหม มันก็จะขึ้นเร็วเพราะฉะนั้นถอนดีกว่าช่วงแรกเรายังถอนไหวอยู่ก็ถอนดีกว่าเนาะ
ใช่ แล้วก็ไอ้ค้างไม้ไผ่อันเนี้ยนะคะ ก็ เราเราสามารถที่จะใช้เป็นเชือกก็ได้นะคะทุกคน ก็คือว่าเราสามารถที่จะนำเชือกมาผูกที่โคนต้นนะคะ แต่ว่าผูกเป็นห่วงนะคะ อย่าอย่าอ่าผูกจนรัดนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเมลอนนะคะทุกคน เนี่ยพัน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 ขึ้นมานะ อันนี้ ตรงนี้เราก็จะทำเป็น ราวอะไรนะลวดนะคะ อลูมิเนียมที่แบบไม่ขึ้นสนิมอ่ะ อันนี้เราก็ทำสามระดับหนึ่ง
อลูมิเนียม
สองแล้วก็สาม นะคะตอนนี้นะคะ เราก็มีของเล่นใหม่นะคะ เป็นเครื่องถอนหญ้า
มือถือค่ะเดี๋ยวนี้อะไรก็มือถือไปหมดเลย
นี
อ่ะมาดูนะ
่ อันละเท่าไหร่
เก้าสิบเก้าบาทค่ะโปรโมชั่นจากร้อยสามสิบเก้าเหลือเก้าสิบเก้าก็เลยเอาลองมาดูนี่เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ทิ้ง ทิ้งในถุงนี้
อ่าใช้กดกดตรงนั้นใช่ป่ะ
ปึ้งเนี่ยกดตรงนี้
มือ
ลองดูต้น
อันนี้เราใช้เท้าเหยียบได้นะทุกคน
แต่ แต่ว่าเรามันเหมาะกับงานสวนแบบเล็กๆมากกว่าแบบเนี้ยแบบนี้เราใช้ถอนเอาง่ายกว่า
มีที่อ่ะ ใช่ เพราะดู เพราะดูวัชพืชของเรานะ
เยอะมาก
อลังการขนาดนี้
มาจิ้มจิ้มอยู่ไม่ไหว
เออ จะมาทำแบบนี้ไม่ได้ <laughs>
จิ้มทีละต้นอย่างนี้ไม่ไหวค่ะไม่ทัน
แต่นี่ ก็แนะนำว่าให้ดินแบบเปียกๆชุ่มๆ แล้วใช้เครื่องเนี้ย มันจะได้ถอนง่ายเนาะ เออ สรุปอันนี้เราก็คงจะไว้ใช้เฉพาะกิจเล็กๆน้อยๆแล้วกัน
อืม
งานนี้เราก็นั่งถอนกันต่อไป <laughs> ถอนมือ
ทีมันก็ไม่ขึ้น
เออ
มือเร็วสุดไหมมือได้ตั้งหลายต้นละ
ใช
เครื่องนี้เพิ่งจะได้ต้นเดียว
่ <laughs>
อ่ะโอเคนะคะรีวิวให้แล้ว
ค่ะ สำหรับการกำจัดวัชพืชนะคะ หรือพวกหญ้าคานะ ก็สำหรับแปลงนี้นะคะ จะเป็นแปลงเล็กนะคะ ก็ยังมีวัชพืชไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะ พวกเราก็เลยยังมีแรงในการถอนนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวพวกเราก็จะอ่าคลุมนะคะ หน้าดินด้วยฟางนะ เพื่อเก็บความชุ่มชื้นนะคะ แต่ถ้าเกิดตรงไหนที่อ่ามีพื้นที่บริเวณแบบเยอะมากๆอ่ะ ก็แนะนำให้ใช้เครื่องตัดหญ้าไปเลยนะคะทุกคน แล้วหลังจากที่อ่าหญ้าแห้งแล้วอ่ะ เราก็สามารถที่จะนำมาคลุมใต้โคนต้นไม้รักษาความชื้นได้นะคะ หรือว่าอย่างที่บางคนนะคะ เขาก็นำพวกน้ำหมักต่างๆอะค่ะ มา หมักทำเป็นปุ๋ยพืชสดแบบที่พวกเรากำลังจะทำนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการใช้ถุงพลาสติกนะคะ ถุงผ้ายางสีดำอะค่ะ เอามาคลุมนะคะ มันก็จะไม่มีแสงแดดลงไปนะ ก็จะทำให้หญ้าเขาอะเหี่ยวแห้งตายไปเองนะคะ ก็จะเป็นวิธีที่สามารถที่จะไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะทุกคน ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ แล้วก็ผักผลไม้ของเราด้วยค่ะ เพราะว่าอ่าสวนเบอร์รี่นี่นะคะ ที่เราตั้งใจทำเนี่ยก็คืออยากจะให้ผ่านมาตรฐาน จี เอ พี นะคะทุกคน แบบว่าอยากจะปลูกแล้วก็แบบว่ามาเด็ดกินแบบสดๆที่สวนเงี้ยได้เลยนะ กินแบบสบายใจนะคะ ไม่มีสารเคมีอันตรายใดๆเนาะ ทุกคนคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะออกกำลังกายนะคะ บริหารช่วงกล้ามเนื้อสะโพกต้นขานะคะ ก้นนะคะ โดยการถอนหญ้านะทุกคน ให้เรายืนกลางขาประมาณพอดีหัวไหล่หน่อยนะ เสร็จแล้วก็ย่อท่านี้ ย่อแบบนี้ ห้ามให้หัวเข่าเลยปลายเท้านะคะ นะ ทำเหมือนกำลังจะนั่งเก้าอี้นะทุกคน เค เราจะได้ไม่ปวดหลังด้วย ถ้าเราก้มแบบนี้ ก้มก้ม มันจะปวดหลังตรงนี้นะคะ นี่งั้นเราก็ใช้วิธีการสควอต เก่งหน้าท้อง เวลาลุกขึ้นขมิบก้น <laughs>
เป็นท่าถอนหญ้าที่แปลกมากๆ แต่ได้ประโยชน์ ทำหนึ่งได้ถึงสองค่ะ
นี่ เราต้องทำแบบว่า two in one นะทุกคน ได้ประโยชน์สองต่อ
ส่วนดิฉันนั่งบนเก้าอี้สบายๆค่ะ
<laughs> คุณนายกบบอกว่านั่งเก้าอี้สบายๆกว่าค่ะทุกคน
นั่งเก้าอี้สบายสบาย
นี่นะคะก็นั่งถอนกันไปหลายชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน ถอนกัน หลินหญิงลี่หญิงกบ <laughs> ถอนกัน โอ้ย
หญิงยอดหญ้าค่ะตอนนี้อยู่กับหญ้าตลอดเลย
<laughs>
หญิงหญ้าดกหญ้ารก
นี่เก็บทุกรายละเอียด <laughs> ไปละเดี๋ยว
ตอนนี้อยากให้มีแบบว่าถอนรากถอนโคน
เดี๋ยวรอ รอฟางมาส่ง มาแล้วว้ายใช้รถอะไรอ่ะ
เหมือนรถในละครเลย
<laughs>
ทางนี้ค่ะตรงมาเลย
เข้ามาได้ไหมอ่ะ
ไว้ตรงนี้เลยค่ะ
นี่เหรอ
แปลงเข้ามานี่เลยเข้ามานี่
โหอันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรคะเนี่ย
รถดัดแปลง
รถอะไรอ่ะ
นี่ผมส่งหลายเจ้ามันไม่ทันจริงๆครับ
อ่า
เดี๋ยวอีกห้าหกเดือนสั่งห้าสิบก้อน
ได้ครับ
เพราะว่าอะไรเนี่ย ค่ะ
รถเก๋มากเลย <laughs> เอาไว้ขนฟางอย่างเดียวเลยเหรอคะ
เอาผมไว้ทำทำไร่ทำนากลางนาด้วยนะครับ
อ๋อ
ดัดแปลงจากรถอะไรนี่
รถปิกอัพเนี่ยครับ
โอ้
แต่คือวิ่งออกถนนไม่ได้คือวิ่งอยู่กับบ้านเราได้
อ๋อ
ค่ะไว้ในซอย
ใช่ครับวิ่งออกถนนมันผิดกฎหมายเอาไว้วิ่งตามกลางไร่กลางนานี่ครับ เอารถเก่าๆมาทำ
นี่พวกเราก็ ถอนหญ้าไปได้แค่นี้ เดี๋ยวเตรียมถอนไปเรื่อยๆแล้วค่อยคุมฟาง
ช่วยได้นะครับ
อ๋อถ้าไม่ใช้ฟางก็ใช้ผ้าดำ
ใช่ครับแต่เอาจริงๆอ่ะถามว่าถ้า ถ้าจะให้ดินมันดีมันต้องต้องฟางช่วยด้วยครับ
น้องฟางมันจะย่อยสลายเป็นปุ๋ยเนาะ
ใช่ใช่มันก็เป็นปุ๋ยไปในตัวไงครับ
กี่เดือนมันถึงจะย่อยคะ เท่าที่คุณส่งส่งมา
ถ้า เอากันจริงๆเปียกแห้งๆเนี่ยสองสามเดือนก็เป็นปุ๋ยแล้ว นะครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
งั้นพี่ก็ต้องสั่งตัวเองบ่อยๆ
เดือนเดียวก็นี่แล้วนะครับผักไม่จริงที่ผมปลูกผักกันนะ
ตั้งแต่เดือนนึงประมาณเนาะของแปลงแรก
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดประมาณนั้นนะครับเดือนหนึ่งสองเดือนก็เป็นปุ๋ยหมดแล้วครับ ผมปลูกผักอะผมก็เอาขี้ให้คุมเวลานั้นมาทำขี้ร่วนด้วย
อืมแล้วอย่างเราเวลาเราเอามาลงแปลงอะค่ะ
ครับ
เราต้องสะบัดเอาเมล็ดข้าวออกไหมหรือว่าปูได้เลย
ก็ปูได้เลยก็ได้นะครับถามว่าเมล็ดข้าวมันก็มีนิดหน่อยมันก็มันก็ไม่มีผลหรอกครับมันก็ขึ้นไม่เยอะหรอกครับมันก็มีมาก
นี่นะคะทุกคน คลุมให้หนาหน่อยเนาะ
เนี่ยเราก็ยังเห็น
อ่าแล้วก็แหวก นี่ก็ได้ประมาณนี้ก่อน คลุมหมดแล้วดูดีสวยงามมาก ที่เหลือก็ยังต้องถอนเป็นปีกยาวไกล <laughs> โอเค
ก็อย่างนี้
อันนี้
นี่รูปกังหัน
คุณพี่ประดิษฐ์นะคะกำลังออกแบบกังหัน
อืมตัวนี้ก็ทำใส่กระใส่กระจกก็ได้
ซึ่งพี่เขาจะยกให้เราเลยหนึ่งอันก่อน
ใส่กระจกไปเลย
มีทางเดินด้วยไหมคะทางเดิน
ตรงนี้ก็ทำบันไดขึ้น
ข้างบน ค่ะ
ด้านข้าง
เดินขึ้นด้านข้าง
ข้างบนก็เป็นข้างบนข้างบนก็ใส่กระจกก็ได้แล้วแต่หรือจะใส่ผนังก็ได้
พี่ประดิษฐ์นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆสวนเราค่ะทุกคน พี่เขาก็รับทำบ้านน็อกดาวน์นะคะ แล้วก็รับทำบ้านเล็กๆในรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีเขามีกังหันเหลืออยู่ค่ะทุกคน มีลูกค้าสั่งทำเกินหรือยังไงสักอย่างนี่แหละ แล้วมันก็ตั้งอยู่เหมือนกับประมาณว่า เออคงตั้งอยู่นานแล้วล่ะค่ะ พอดีพวกเราก็เข้าไปถามนะคะ เออพี่แกก็เลยบอกว่า อ่ะ ก็เอาไปตั้งที่สวนสิ นี่ <laughs> พวกเราก็ไม่รอช้านะคะ ตบปากรับคำทันทีค่ะ เพราะว่าอยากจะได้แลนด์มาร์คไว้ที่เบอร์รี่สวนนนท์ของเราอะค่ะ แต่ตอนนั้นพี่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำให้พวกเราได้นะคะ เพราะว่าช่างเขานะคะ เอ่อ มีงานค้างอยู่เยอะเลยอะ ก็เลยให้เราหาช่างเข้ามาเองนะคะ เมื่อเรามาลองตีราคานะคะ ดูโหทุกคน คือแค่ฐานก็รอเป็นแสนแล้วค่ะ โอ้โห เกินงบของเราไปมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็เริ่มเปลี่ยนแผนแล้วนะคะว่า จะต้องออกแบบดีไซน์มาใหม่แล้วแหละ เพราะว่าถ้าเป็นสองชั้นอย่างเงี้ยคงจะงบบานปลายน่าดูเลย
อันนี้นะคะก็จะเป็น แบบนะคะที่กบเขาวาดไว้คร่าวๆนะคะ แต่พอเราลงพื้นที่จริงแล้วนะ ก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่นะคะ แต่วันนี้นะคะเรามีคุณธงชัยนะคะ
สวัสดีครับ
นี่คุณธงชัยจะมาช่วยเราออกแบบภาพ สามมิติใช่ไหมคะ
สามมิติให้ครับ
คุณธงชัยทำอะไรคะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอะไรคะ
ใช่ครับ อ๋อผมทำเกี่ยวกับห้องแลบครับผมออกแบบห้องแลบห้อง clean room
โอ้ก็คือว่า ไหนขอดูผลงานนิดนึง
ได้ได้ครับ
ค่ะ
มองเห็นไหม
ค่ะ นี่นะคะ ก็คือรับออกแบบอะไรบ้างนะคะ
ใช่
ห้องแลบแล้วก็อะไรนะ
ห้องแลบห้อง clean room เนี่ยครับ
อืมสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวจะมาช่วย
ห้องปลอดเชื้อ
เอออ๋อเป็นห้องปลอดเชื้อ
ใช่ใช่ครับผมก็เรียกห้องปลอดเชื้อประมาณนี้นะครับ
อือฮึเห็นบอกมีพวกแบบห้องตรวจโควิดอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับ
อ่านะคะ
ชื่อชื่อบริษัทอะไรเอาอีกที
กรีนเบย์จำกัดครับ
กรีนเวย์จำกัดนะคะ
กรีนเบย์จำกัด
เรียกใช้บริการได้นะคะจะมาช่วยออกแบบภาพสวนให้เรานะคะ
ใช่ครับ ครับออกแบบฟรี
เอ้ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
สำหรับเบอรี่สวนนนท์นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ตำบลบางคูรัด อำเภอบางบัวทองนะคะ อันนี้คือเป็นที่อยู่ตาม จี พี เอส นะคะทุกคน แต่ว่านี่ก็ยังงงๆเหมือนกันนะว่าคนแถวนั้นนะเขาจะชอบเรียกกันว่าตำบลหนองเพลางายนะคะ อ่า สวนของเรานะคะก็จะปลูกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ หลักๆเลยนะคะก็จะมี ต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ สองร้อยกว่าต้นนะ แล้วก็ยังมีบลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่นะคะ มันเบอร์รี่ สี่สายพันธุ์ต่างประเทศนะคะทุกคน ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะว่าประมาณสักสิ้นปีนะคะ หกสี่ นะคะ จนถึงต้นปี หกห้า คิดว่าน่าจะมีผลผลิตออกมาบ้างแล้วแหละนะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ทางบริษัทเขาออกแบบมาให้ฟรี <laughs> นะคะทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นภาพนิ่งนะคะ ก็ เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตามงบที่จำกัดเนาะ อาจจะไม่ได้ตามรูปแบบนี้เป๊ะๆนะคะ แต่น่าจะมีอะไรที่ เอ่อ ใกล้เคียงบ้างแหละนะ ฝันไว้ก่อน <laughs> นะ คนเราต้องมีเป้าหมายนะคะทุกคน ก็เป็นมือใหม่หัดทำสวนเบอร์รี่นะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ลี่กับกบนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ลี่จะนำมาฝาก สำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ